เบอร์อะไรครับพี่น้อง เบอร์อะไร ชื่ออะไร ชื่ออะไร พรรคอะไร เลือกไม่เลือก เบอร์อะไร โหดังๆหมายเลขหนึ่งครับ โอ้โห พี่น้อง แบบนี้สู้ตายสู้ตาย อย่าลืมนะครับพี่ๆพลล่มทั้งหลาย สงสารคนข้างหลังบ้างนะ เอาละครับพร้อมแล้วพบกับยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ ไม่อยากจะถามว่าสบายดีแล้วเพราะมันร้อนใช่ไหมคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธิ์ทุกท่านค่ะ ได้ข่าวว่ามาหลายอำเภอเลยใช่ไหมคะ งั้นขอเสียงพร้อมกันได้ไหมคะ โอ้ยชื่นใจอย่างนี้คนดูไปไม่น่าถึงบอกว่าคือทอดหลายเด้อ เอาให้ดังไปถึงดูไบเลยได้ไหมคะ พี่น้องคะขอเสียงพี่น้องทางซ้ายมือนะอยู่ในเต็นท์ด้วยนะคะ ยังไม่เห็นหน้ากันเลยพี่น้องทางขวามือล่ะคะ พี่น้องคะเรียนว่าวันนี้มากาฬสินธิ์ประทับใจมากค่ะพ่อแม่พี่น้องให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นมากเลยค่ะ ไม่คิดเลยว่าชาวกาฬสินธิ์จะมีให้โอกาสผู้หญิงคนนี้เข้ามาทำงานค่ะ ปูเป็นน้องสาวคนเล็กของนายกทักษิณชินวัตรนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ต้องเรียนว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่ว่าจะผ่านไป สี่ห้า ปีที่นายกทักษิณไม่ได้มีโอกาสกลับมาเมืองไทยแต่พ่อแม่พี่น้องยังให้ความรักความเมตตากับครอบครัวเราเสมอมาค่ะ นั่นคือเหตุผลของผู้หญิงคนนี้ในการตัดสินใจการเมืองเข้ามาทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องค่ะ เพราะเรารู้สึกว่า เราเป็นหนี้ประชาชนค่ะ พี่น้องจะให้โอกาสผู้หญิงคนนี้ไหมคะ แม้จะเหนื่อย จะท้ออย่างไรก็ตาม แต่มาพบกับพ่อแม่พี่น้องนั้น กำลังใจกลับมาหมดเลยค่ะ วันนี้เสียงไม่มีแล้วหาเสียงมาเป็นเดือนแต่มาขอเสียงที่กาฬสินธิ์นี้จะได้ไหมคะ แล้วไม่ทราบว่าผู้หญิงจะให้โอกาสผู้หญิงเหมือนกันหรือเปล่าคะ ขอเสียงผู้หญิงหน่อยค่ะ ภาพนี้เป็นภาพที่ประทับใจไม่รู้ลืมพูดไม่ออกเต้นตามไปหมดเลยค่ะ ขอกำลังใจให้หน่อยได้ไหมคะ เห็นหน้ากันทั่วหน้าแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวขอดูบ้านพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งซ้ายด้วยค่ะ ดีไหมคะ พ่อแม่พี่น้องคะ มาวันนี้นะคะจะมาบอกว่าสิ่งที่เรารู้ว่าปัญหาพ่อแม่พี่น้องวันนี้ที่ต้องประสบคืออะไรไม่ว่าจะเป็นสินค้าแพงสินค้าแพงขึ้นทุกวันทุกวันและรายได้ก็ลดลงไปไม่มีเงินในเติมในกระเป๋าเลยใช่ไหมคะ ถ้านายกทักษิณทำงานอยู่พวกเราคงไม่ลำบากแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วพ่อแม่พี่น้องจะอนุญาตให้น้องสาวคนนี้สานต่ ไหมคะ พ่อแม่พี่น้องคะปูคงไม่มาเรียนถามว่าพ่อแม่พี่น้องจะเลือกเบอร์อะไรเพราะรู้แล้วอยู่แล้วว่าเบอร์หนึ่งอยู่ในใจใช่ไหมคะ จะขอให้เทคะแนนหมดใจเลือกเพื่อไทยเป็นรัฐบาลได้หรือเปล่าคะ เพราะปูรู้ว่า พ่อแม่พี่น้องให้ความไว้วางใจกับพรรคเพื่อไทยในการทำงานแก้ไขปัญหาใช่ไหมคะ แล้วทุกนโยบายถูกใจไหมคะ แล้วไม่ทราบว่าถูกใจนโยบายไหนบ้างคะไม่ว่าจะเป็นรับจำนำข้าวเอาไหมคะ เอส เอ็ม อี เอาไหมคะ โอท็อปเอาไหมคะ กองทุนหมู่บ้านเอาไหมคะ และก็กอง กองทุนตั้งตัวได้เอาไหมคะ ก็ กองทุนหมู่บ้านเพิ่มเป็นสองล้านบาทเอาไหมคะ เห็นหน้าพ่อแม่พี่น้องดีใจพูดผิดพูดถูกหมดเลยค่ะ แต่ไม่ว่ากันนะขอฝากเป็นลูกหลานชาวกาฬสินธิ์ดีกว่า ได้ไหมคะ พ่อแม่พี่น้องคะไม่ต้องห่วงนะคะกราบเรียนว่านโยบายของพรรคเพื่อไทยนั้นอะไรที่เป็นผลประโยชน์ที่ดีของพ่อแม่พี่น้อง เราจะไม่ลดลงมีแต่จะดีขึ้นค่ะดีไหมคะ เบี้ยอสมก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เบี้ยผู้สูงอายุก็ไม่ต้องห่วงปรับเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมคะ สามสิบบาทที่รักษาได้ทุกโรคจริงๆสานต่อกลับขึ้นมาดีไหมคะ วันนี้ยาเสพติดซื้อขายง่ายยิ่งกว่าหมากฝรั่งเราประกาศสงครามให้จบในภายในหนึ่งปีเอาไหมคะ ถูกใจไหมคะ เพื่ออนาคตลูกหลานของท่านใช่ไหมคะ แต่พ่อแม่พี่น้องคะผู้ที่เสพเราถือว่าเป็นผู้ป่วยเราต้องดูแลและเยียวยารักษาดีไหมคะ พ่อแม่พี่น้องคะมาวันนี้ขออนุญาตคุณพี่ผู้ชายว่าปูเป็นผู้หญิงจะไม่มีนโยบายผู้หญิงได้อย่างไรขออนุญาตได้ไหมคะ ขอเสียงผู้หญิงหน่อยค่ะ ให้รู้ว่าพลังสตรีนี้มีความเข้มแข็งอดท และนอกจากนั้นหาเงินเก่งด้วยใช่ไหมคะ จะไม่มีนโยบายสำหรับกองทุนพัฒนาสตรีได้อย่างไร ซึ่งเป็นกองทุนของพรรคเพื่อไทยในการที่จะส่งเสริมคุณภาพฝีมือแรงงานสตรี ซึ่งมีงบประมาณให้เฉลี่ยจังหวัดละหนึ่งร้อยล้านบาทค่ะ ถูกใจไหมคะ ถูกใจนะคะ และยังมีอีกข้อนะคะยังไม่พอค่ะ ต้องบอกว่าพ่อแม่พี่น้องสุภาพสตรีทั้งหลายท่านมีประสบการณ์เยอะมีฝีมือเยอะพรรคเพื่อไทยจะเปิดโอกาสให้เทียบวุฒิการศึกษาป หก ภายในหนึ่งปีดีไหมคะ แล้วพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรไม่ทราบว่าถูกใจนโยบายบัตรเครดิตการเกษตรกรไหมคะ เอาไหมคะ แล้วค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทล่ะคะ ชอบไหมคะ พ่อแม่พี่น้องคะไม่ต้องห่วงนะคะทุกนโยบายพรรคเพื่อไทยนั้นปฏิบัติได้จริงๆค่ะเพราะเราทำงานเป็นค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะเป็นอีกหนึ่งนโยบายที่เราทราบว่าวันนี้จังหวัดกาฬสินธิ์ถูกประกาศเป็นพื้นที่ภัยแล้งใช่ไหมคะ ทำนาก็ได้ปีละครั้งใช่ไหมคะ แล้วมีใครแก้ปัญหาให้หรือยัง ขอพรรคเพื่อไทยอาสาในการจัดระบบชลประทานน้ำได้ไหมคะ เราจะเชื่อม ยี่สิบห้า ลุ่มแม่น้ำเข้าด้วยกันเพื่อให้น้ำนั้นมาหล่อเลี้ยงถึงจังหวัดกาฬสินธิ์ดีไหมคะ พ่อแม่พี่น้องจะได้ทำนามากกว่าปีละหนึ่งครั้งไงคะถูกใจไหมคะ ถ้าถูกใจจะให้โอกาสพรรคไหนมาทำงานคะ เพื่อไทยนะคะ และจะฝากสสเป็นผู้หญิงเหมือนกันเข้าไปทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องได้ไหมคะ ฝากสสบุญเรื่องศรีนเรศค่ะ ผู้หญิงเก่งผู้หญิงขยันและที่สำคัญเป็นสสที่ไม่เคยทิ้งพรรคเพื่อไทยค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะเรียนว่าจังหวัดกาฬสินธิ์มีสสได้หกท่านนะคะและบัญชีรายชื่ออีกสองท่านไม่ทราบว่าขอยกจังหวัดได้ไหมคะ อย่าให้คนใดคนหนึ่งเสียไปได้ไหมคะ ขอให้พรรคเพื่อไทยนะคะ ขอขอนะคะตั้งแต่เขตหนึ่งสสบุญเรื่อนศรีทะเลศค่ะ เขตสองคุณวีรวัฒน์โอสถานุเคราะห์นะคะ เขตสามคุณคมเดชชัยศิวะมงคลค่ะ เข สี่คุณพีรเพชรศิริกุลค่ะ เขตห้าคุณนิพนธ์ศรีทะเลศค่ะ เขตหกคุณประเสริฐบุญเรือนค่ะ และสสบัญชีรายชื่อนะคะคุณบรรทูลสุภาวนิชค่ะ และอดีตสวกาฬสินธุ์นะคะดรวิบูลย์แช่มชื่นค่ะ ขอทั้งแปดท่านเป็นตัวแทนที่มีความเข้าใจในจังหวัดกาฬสินธิ์ไปเป็นตัวแทนในการทำงานในสภาได้ไหมคะ ถ้าได้ขอเสียงอีกครั้งหนึ่งว่าพี่น้องเทคะแนนหมดใจเลือกเพื่อไทยเป็นรัฐบาลค่ะ ถ้างั้นวันที่สามกรกฎาคมอย่าลืมนะคะมีมีบัตรให้กาสองใบนะคะใบที่หนึ่งสีเขียวตั้งเบอร์อะไรคะ สีเขียวเบอร์หนึ่งได้ปูด้วยนะคะอยู่ในเบอร์หนึ่งนะ สีชมพู ได้สสเขตพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์เขตนี้คือสสบุญเลิศนะคะเบอร์หนึ่ง คุณประเสริฐก็เบอร์หนึ่งนะคะแล้วก็คุณวีระเพชรก็เบอร์ คุณวีรวัฒน์ก็เบอร์ คุณคงเดช คุณวีระเพชรนะคะ คุณนิพนธ์ คุณบรรทูล ดรวิบูลย์ น่ารักจริงๆ ถ้างั้นวันที่สามกรกฎาคมไปคูหากาเบอร์ ขอทั้งคนขอทั้งพรรคนะคะ และขอยิ่งลักษณ์ให้ทำงานหมดใจไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ